โควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนัก มุ่งหน้าเข้าสู่ แปดสิบ ล้านแล้วแล้วนะครับถือว่าหนักเลยทีเดียวสำหรับโควิด สิบเก้า ตอนนี้ ผมเคยเรียนย้ำนะครับว่าหลังจากวันที่ สิบสาม ธันวานะครับอีกยกหนึ่ง ยี่สิบห้า ธันวาเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก ในประเทศไทยเผชิญอะไรเผชิญกับ พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า เดี๋ยวผมมาทำคลิปมันเกี่ยวอะไรด้วยกับ พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า มันเกิดจากความกดอากาศต่ำ นะครับทำให้ฝุ่นไม่ยอมฝุ่นไม่ยอมคลุ้งกระจายวิธีการแก้ไขของรัฐบาลตอนนี้เป็นการแก้ไขปัญหาที่เรียกว่าผิดทางนะเป็นการแก้ไขแบบมึนๆงงๆนะฮะจะไปแก้ที่ปลายจะไปแก้ที่ปลายเหตุนะต้องไปแก้ที่ต้นเหตุนะ ต้นเหตุของมันคือปัญหาเรื่องของความ ผิดเรื่องของภัยธรรมชาติเป็น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มี <coughs> ประเด็นที่น่าสนใจประเด็นที่น่าสนใจเราไปเริ่มต้นที่ เรื่องของสภาวะเศรษฐกิจนะตอนนี้ราคาน้ำมันก็ขึ้นทองคำก็พุ่งยี่สิบสามดอลลาร์สหรัฐทองหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกสภาคองเกรสคือคืบหน้าการเจรจาแพ็กเกจ เยียวยาเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับราคาน้ำมันก็มีการปิดนะเพิ่มขึ้นแต่อันดับสูงสุดในรอบเก้าเดือนนะครับ ได้แรงหนุนจากการเคลื่อนไหวจากการจับจ่าย แจกจ่ายวัคซีนโควิด สิบเก้า ความคืบหน้าวอชิงตันนะเกี่ยวกับแพ็กเกจ เยียวยาเศรษฐกิจใหม่ด้วยนะครับปัจจัยดังกล่าวก็ดันวอลสตรีทปิดบวกทองคำก็พุ่งขึ้นแรงถึงสาม ยี่สิบสามดอลลาร์สหรัฐนะครับนั่นหมายความว่า จับตามองให้ดีใกล้สิ้นปีอะไรก็เกิดขึ้นได้โดยเฉพาะเรื่องความรุนแรงในขณะที่ฝรั่งเศสยุติล็อกดาวน์ นะครับทั่วประเทศนะครับหันมาบังคับใช้เคอร์ฟิวแทน นะครับ จำนวน คนไข้ติดโควิด สิบเก้า ที่เข้ารักษาตัวยังโรงพยาบาลต่างๆของฝรั่งเศสกำลังกลับมาลดลงอีกครั้งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้เพิ่มขึ้นสามวันติดต่อกันขณะที่ฝรั่งเศสหันมาใช้มาตรการเคอร์ฟิวยามค่ำคืนแทนมาตรการล็อกดาวน์ไปทั่วประเทศ คนไข้ในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งมี มาตรการนะครับสำคัญที่สุดนะครับเกี่ยวกับศักยภาพระบบทางการแพทย์ ในการรับมือโรคระบาดใหญ่ ก็ลงเช่นกันโดยลดลง ยี่สิบห้า รายเหลือ สองพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด รายนะครับนับเป็นการลดลงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาก็โดยรวมก็ฝรั่งเศส ต้นแบบประชาธิปไตยที่มีความพยายามจะหยิบยกยกมาใช้ในประเทศไทยก็ปรากฏว่ายังควบคุมโควิดไม่ได้สู้ประเทศไทยยังไม่ได้เลย ในขณะที่วลาดาเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็แสดงความยินดีกับโจไบเดน นะครับชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับประธานาธิบดีวลาดาเมียร์ปูตินแห่งรัสเซีย แสดงความยินดีต่อโจไบเดนนะครับต่อชัยชนะในศึกเลือกตั้ง ประธานาธิบดีเมื่อเดือนพฤศจิกายนพร้อมแสดงความหวังว่าทั้งสองประเทศจะสามารถละทิ้งความเห็นต่างแล้วหันมาส่งเสริมความมั่นคงของ โลกได้มากกว่านี้ซึ่งนะ ทางฝั่งของเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยโดยเฉพาะสหภาพยุโรปอาจจะมีปัญหากับฝั่งคอมมิวนิสต์และก็ฝั่งของรัสเซียอย่างหนัก เพราะถูกมองว่าจะเป็นการแย่งชิงการขึ้นมาครองอำนาจ นะครับเป็นผู้นำโลกซึ่งตอนนี้สหรัฐได้รวบรวมพลพรรคนะในกลุ่มของนาโต้แล้วก็สหภาพยุโรปเนี่ยได้ประมาณยี่สิบกว่าประเทศ นะครับจากหนึ่งร้อยสิบกว่าประเทศนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดประเทศเก้าสิบสองประเทศ เก้าสิบเจ็ดนะขออภัยเก้าสิบเจ็ดนะก็สามารถรวบรวมไว้ได้แล้วก็ทำให้มีข้อต่อรองกันเกิดขึ้น ในขณะที่สายการบิน เอโรฟอสนะครับ จัดที่นั่งพิเศษนะครับท้ายลำให้ผู้โดยสารที่ไม่ยอมสวมหน้ากาก <coughs> นะครับ ดูเหมือนจะเป็นการปัสสาวะ ในสระว่ายน้ำไปซะงั้นมีการวิจารณ์เรื่องสายการบินแอร์ โรฟรอสนะครับ ของ สายการบินของรัสเซียซึ่งจัดโซนที่นั่งพิเศษท้ายสำหรับผู้โดยสารที่ไม่ยอมสวมหน้ากากอนามัย บนเครื่องบินท่ามกลางสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดเขาบอกว่าอันที่จริงสายการบินมีกฎอยู่แล้วว่าผู้โดยสารทุกคนต้องสวมหน้ากากก่อนขึ้นเครื่อง แต่มาตรการใหม่นี้มีไว้เพื่อจัดการกับผู้โดยสารนะครับหัวหมอบางคนที่ถอดหน้ากากออกหลังจากที่ประตู เครื่องปิดล็อกไปแล้วนะครับ ซึ่งโฆษกของ Aeroflot นะครับยืนยันว่านี่คือเรื่องจริงโดยสายการบินจะเปิดโซนที่นั่ง ท้ายลำ ทางด้านขวามือนะครับสำหรับผู้โดยสารที่ไม่ยอมสวมหน้ากากตลอดระยะเวลาการเดินทางแม้แต่ผู้โดยสารชั้นธุรกิจก็ต้องระเห็จนะฮะมาอยู่ ในทิศทางเดียวกันนะเป็นโซนที่มีการกำหนดขึ้นมานะครับในขณะที่ รัสเซียมีการทดสอบนะครับเครื่องบินโดยสาร เอ็ม ซี ยี่สิบเอ็ด นะเครื่องยนต์ที่ผลิตขึ้นเองเป็นที่เรียบร้อย นะครับ Airbus Boeing นะนี่หนาวเลยทีเดียว รัสเซียทดสอบเครื่องบินโดยสารรุ่นใหม่ด้วยเครื่องยนต์ที่ผลิตขึ้นเองในประเทศเป็นครั้งแรกในยุคหลังสหภาพยุโรปที่คาดว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูสายการบินพลเรือนนะครับของรัสเซียที่อาจจะมาเป็นคู่แข่งสำคัญของ Boeing นะครับและ Airbus ในอนาคตเครื่องบินพิสัยกลางนะครับ เอ็ม ซี ยี่สิบเอ็ด พุ่งทะยานขึ้นจากสนามบินใน ไซบีเรียด้วยเครื่องบินเทอร์โบแฟนนะครับ พี ดี สิบสี่ ซึ่งพัฒนาโดยบริษัท สัญชาติรัสเซียหลังจากที่เคยทดสอบบินครั้งแรกด้วยเครื่องบินของสหรัฐเมื่อปี เมื่อเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. สองพันสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับนั่นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่ ฮอนด้า ตอนนี้ก็อ่วมเลยทีเดียวฮะมีการเรียกคืนรถยนต์ สิบสี่ ล้านคัน พบปัญหาทั้ง Civic Accord ซี อาร์ วี ใครที่ใช้อยู่ก็รายงานตัวได้เลยนะครับ ฮอนด้า เรียกคืนรถ หนึ่งจุดสี่ ล้านคันในสหรัฐอเมริกาในนั้นก็รวมถึง Civic Accord ซี อาร์ วี เพื่อซ่อมแซมปัญหาที่แตกต่างไปกันต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นเพลาขับอาจแตก นะครับสวิตช์กระจกไฟฟ้าที่อาจจะลุกไหม้และข้อบกพร่องเกี่ยวกับซอฟต์แวร์ นะครับการเรียกคืนประกอบไปด้วยรุ่นรุ่น Accord ผลิตตั้งแต่ปี สิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบ รวมทั้งสิ้น สามแสน เจ็ดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน คัน และก็ Insight รุ่นปี สองพันสิบเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ เนื่องจากความบกพร่องเรื่องโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ควบคุมอาจจะทำให้กล่องไฟเลี้ยวและปัดน้ำฝนเกิดขัดข้องทั้งนี้เจ้าของรถได้รับแจ้งในช่วงปลายเดือนมกราคมว่าเมื่อไหร่ที่เอารถยนต์ไปยังศูนย์บริการเพื่อดำเนินการ แก้ไขซ่อมแซม ส่วนบกพร่องเกี่ยวกับเพลาขับจะนำมาซึ่งการเรียกคืนนะครับรถยนต์ Civic Hybrid ปี สองพันสิบสอง จำนวน สี่แสนสามหมื่น คัน นะครับ Honda Fit รุ่น สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสี่ Acura ไอ แอล เอ็กซ์ นะครับรุ่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า Honda Accord สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบห้า ทั้งนี้เป็นการ เรียกคืนเฉพาะ ยี่สิบสอง รัฐนะฮะที่ใช้เกลือสำหรับเคลือบถนนในหน้าหนาวเนื่องจากสึกหรอจากการสัมผัสกับเกลืออาจทำให้เพลา ขับแตกได้ นะครับศูนย์บริการจะทำการตรวจสอบเพลาทั้งซ้ายและขวาและอะไหล่ให้นะครับหากมีความจำเป็น อย่างไรก็ตามนะครับอะไรยังไม่มาเจ้าของรถสามารถแจ้งในเบื้องต้นก่อนในเดือนกุมภาพันธ์ จากนั้นก็แจ้งให้ทราบอีกครั้งว่าเมื่อไหร่จะสามารถนำรถมาเข้าศูนย์บริการได้ นอกจากนี้ Honda ยังต้องเรียกคืนรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี ซี อาร์ วี นะครับ ตั้งแต่ สองพันสอง ถึง สองพันหก จำนวน สองแสนหกหมื่นแปดพัน คันจาก ปัญหาต่างๆในนั้นก็รวมถึงสวิตช์กระจกไฟฟ้านะครับซึ่งน้ำสามารถรั่วเข้าไปทางหน้าต่างด้านบนคนขับเป็นเหตุให้ไฟฟ้าลัดวงจรและก็เป็นไปได้ที่จะเกิดไฟลุกไหม้ โดยมันนับเป็นครั้งที่ ยี่สิบสอง ที่มีการเรียกคืนครั้งที่สองฮะแล้วที่มีการเรียกคืนในประเด็นนี้ทั้งนี้หนแรกมีการเรียกคืนเมื่อ สองพันสิบสอง แต่การซ่อมแซมไม่ได้ผล Honda เผยว่าได้รับการรายงานเหตุไฟไหม้จำนวน สิบหก เหตุการณ์ แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ Honda บอกว่าเจ้าของ ซี อาร์ วี ควรนำรถมาซ่อมแซมโดยเร็วที่สุด หลังจากที่ได้แจ้งเรียกคืนโดยทางบริษัทจะเริ่มส่งใบแจ้งเรียกคืนผ่านอีเมล ในช่วงปลาย เดือนมกราคมนี่ก็ใครใช้อยู่ก็เตรียมพร้อมนะครับนี่ก็เป็นเหตุการณ์ในสหรัฐอเมริกาแต่ก็ ประเทศอื่นๆก็จะมีผลกระทบไปด้วย ในขณะที่เกาหลีใต้นะครับทะลุสถิติโควิด สิบเก้า วันเดียว หนึ่งพัน กับ เจ็ดสิบแปด รายเหลือเตียงคนไข้วิกฤตแค่ สาม เตียงเท่านั้น นะครับจำนวนผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเกาหลีใต้ทุบสถิติ หนึ่งพัน กับ เจ็ดสิบแปด รายในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขณะที่นายกรัฐมนตรีของแดนโสมขาวลั่นภารกิจสำคัญที่สุดของประเทศในระหว่างนี้คือจัดหาเตียงคนไข้ให้รองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และยอดการตายที่พุ่งสูงขึ้น อย่างรวดเร็วฮะซึ่งก็เป็นปัญหาใหญ่ นะครับในขณะที่ออสเตรเลีย นะครับจ่อฟ้อง ดับเบิลยู ที โอ นะครับกรณีถูกจีนรีดภาษีข้าวบาเร่นะครับ ออสเตรเลียเตรียมฟ้องต่อองค์การการค้า ดับเบิลยู ที โอ นะครับเพื่อขอให้เปิดสอบสวนกรณีจีนรีด เรียกภาษีข้าวบาเล่ในการเคลื่อนไหวที่ส่อให้กระพือข้อพิพาทระหว่างสองชาติภายหลังจากที่แคนเบราเพิ่งออกมาเตือนจีนหมาดๆว่าการแบน การนำเข้าถ่านหินจะเข้าข่ายผิดกฎของ ดับเบิลยู ที โอ นะครับซึ่ง ออสเตรเลียเนี่ยเข้าไปแทรกแซงกิจการภายในของจีนโดยเฉพาะเรื่องของฮ่องกงทำให้ฮ่องกงนั้น ก็มีปัญหากับออสเตรเลียนะครับเป็นที่มาของการถูกแบนข้าวบาเร่ นะครับของออสเตรเลียโดยจีน บอริสจอนสัน นะครับยืนยันก็เล็งจะไปทัวร์อินเดียครั้งแรกหลังอังกฤษลาออกจาก อี ยู เป็นทางการ <coughs> สำนักข่าว เอ พี นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีของอังกฤษบอริสจอนสันนะครับเตรียมเยือนอินเดียเป็นการในเดือนหน้าหลังลาออกจากการเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการเล็งกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองชาติ รวมถึงข้อตกลงทางการค้ากับนายก รัฐมนตรีนเรนทราโมดี นะครับสำนักงานนายกรัฐมนตรีอังกฤษได้มีการแถลงยืนยันกำหนดการมาเยือนอินเดียอย่างเป็นทางการของผู้นำอังกฤษที่จะมีขึ้นในเดือนมกราคม ถือเป็นการเดินทางเยือนความสัมพันธ์อย่างเป็นทางการระหว่างสองชาติยังเป็นความพยายามของอังกฤษในการหาข้อตกลงทางการค้า หลังจากที่ออกจากสหภาพยุโรปอย่างเป็นทางการนะครับอังกฤษไปที่อินเดียเพราะอะไรเพราะว่าที่ผ่านมาอินเดียเนี่ย นะครับเคยเป็นเมืองขึ้น นะครับของอังกฤษมาก่อนนะแล้วก็เคยมีปัญหากันมาหลายต่อหลายครั้ง นะครับอีกปรากฏการณ์เรื่องแปลกๆฮะสาวสวย ไอ จี ต้องการสงสัยเมายาคลั่ง ควักเครื่องในแม่ทั้งเป็น ขึ้นศาล ยังไม่สลด นะครับ นักศึกษาสาวแพทย์ใน มอลโดวา นะครับหวังว่าจะเป็นคนดังในอินสตาแกรมต้องสงสัยก่อเหตุสลดนะครับ ถูกกล่าวหาฆ่าควักหัวใจปอดและลำไส้ของแม่แท้ๆจากนั้นก็ทำความสะอาดเลือดที่เปื้อน นะครับเนื้อ ตัวอย่างใจเย็นและออกไปเตะเตร่เที่ยวกับแฟนหนุ่ม ตามรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่น กระสุนกรรมที่เกิดขึ้นเธอชื่อว่าแอนนา เลโควิชวัย ยี่สิบเอ็ด ปี นะครับเมืองคอมรัสมอนโดวาเบื้องต้นมีดทำครัว แทงแม่บังเกิดเกล้านะครับปัสคอยาเคโรวิชวัย สี่สิบ ปี ในเหตุทำร้ายร่างกายที่เกิดขึ้นในบ้านพักของทั้งคู่ฮะก็ ปรากฏว่าคุณแม่รายนี้ยังไม่เสียชีวิตจากการถูกแทงแต่จากนั้นลูกสาวก็บ้าคลั่ง นะครับลงไปควัก เครื่องในผู้เป็นแม่ทั้งเป็นระหว่างที่เธอรวยรินอยู่บนพื้นหนังสือพิมพ์ท้องถิ่นระบุว่าแอนนา ผู้ต้องสงสัยก่ออาชญากรรมสยองพร้อมอ่านข้อมูลของตำรวจระบุว่าเธอแทงผู้เป็นแม่ด้วยมีดจากนั้นก็ควักหัวใจของผู้เป็นแม่ทั้งที่มีชีวิตอยู่ นะครับมันยากจะเชื่อแต่มันก็เกิดขึ้นนักศึกษาแพทย์รายนี้นะครับมี ภาพโพสต์อินสตาแกรมนะฮะมีคนติดตามอยู่ เก้าพันสี่ร้อย คนถูกนำตัวขึ้นศาลแต่เธอไม่มีท่าทีจะเสียใจแม้แต่น้อย นะครับโดยผู้สื่อข่าวบอกว่าเธอฆ่าหันศพผู้เป็นแม่ นะครับแอนนาตอบว่าลาก่อนพร้อมกับหัวเราะหลังก่อนหน้านั้นไม่นานเธอชูสองนิ้วให้กับสื่อมวลชน นะครับ สำนักข่าวต่างประเทศอ้างรายงานของสื่อมวลชนท้องถิ่นว่าแม่ของแอนนากลับมาจากเยอรมนีหลังไม่มีงานทำเชื่อว่าลูกสาวของตนเองติดยา ดังนั้นจึงเตรียมพาเธอไปรักษาแต่กลับ พบว่าสร้างความเดือดดาลแก่แอนนาอย่างไรก็ตามโฆษกตำรวจยืนยัน ว่าผู้ต้องขังคือผู้ต้องสงสัยหลักและไม่มีความเป็นไปได้ที่ผู้ต้องสงสัยคนอื่นจะมีร่วมด้วยกระนั้นเผยว่ากำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนแรงจูงใจในการก่ออาชญากรรมครั้งนี้ นะครับนั่นก็เป็นอีกปรากฏการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น ในขณะที่สองสาวนะสุด X เย้ยเคอร์ฟิวสกัดโควิดนุ่งบิกินี่เล่นน้ำพุ นะ สาธารณะกลางเมืองสเปนในขณะที่โควิดกับ สิบเก้ากำลังติดอย่างหนักนะครับสองสาว ปรากฏว่าใส่ชุดบิกินี่นะครับถูกถ่ายได้กำลังล่าเริงเล่นน้ำพุนะสาธารณะแห่งหนึ่งในสวนสนุกบริเวณใจกลางเมืองเชบีนาประเทศสเปนนะฮะในตอนเช้ามืด นะครับกระตุ้นให้ตำรวจต้องดำเนินคดีและก็ดำเนินการสอบสวนและสุดท้ายทั้งคู่ก็ถูกปรับไป ตามระเบียบฐานละเมิดคำสั่งเคอร์ฟิวและสกัดการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า วิดีโอก็มีความยาว สี่ นาที สามสิบเอ็ด วินาทีส่งให้ตำรวจควานหาบนสื่อสังคมออนไลน์ของทั้งสองคนสื่อมวลชนรายงานหน้าทั้งสองคนก็ถูกปรับ นะครับแล้วก็ไม่สวมหน้ากากเล่นน้ำในน้ำพุนะ สาธารณะเช้ามืดตำรวจอ้างว่ามีคนพบเห็นนะเธออย่างน้อยหนึ่งคนอยู่งานปาร์ตี้อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งซึ่งอยู่ใกล้ๆกับน้ำพุแล้วก็คงเมานะ นะก็ปัจจุบันนี้นะครับสเปนก็อยู่ในระหว่างการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อัตราการแพร่ระบาด ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของทั่วประเทศโดยสัปดาห์ที่แล้วมีผู้ติดเชื้ออยู่ ห้าสิบ เคสต่อประชากร หนึ่งแสน คนขณะที่ประเทศมีค่าเฉลี่ยผู้ติดเชื้อสัปดาห์ที่แล้วอยู่ แปดสิบ คนต่อประชากร หนึ่งแสน คน นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศโดยภาพรวมโควิด สิบเก้า ยังคงติดอย่างหนัก มุ่งหน้าเข้าสู่ แปดสิบ ล้านแล้วแล้วนะครับถือว่าหนักเลยทีเดียวสำหรับโควิด สิบเก้า ตอนนี้ ผมเคยเรียนย้ำนะครับว่าหลังจากวันที่ สิบสาม ธันวานะครับอีกยกหนึ่ง ยี่สิบห้า ธันวาเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมาก ในประเทศไทยเผชิญอะไรเผชิญกับ พี เอ็ม สองจุดห้า สำหรับ พี เอ็ม สองจุดห้า เดี๋ยวผมมาทำคลิปมันเกี่ยวอะไรด้วยกับ พี เอ็ม สองจุดห้า พี เอ็ม สองจุดห้า มันเกิดจากความกดอากาศต่ำ นะครับทำให้ฝุ่นไม่ยอมฝุ่นไม่ยอมกรุ้งกระจายวิธีการแก้ไขของรัฐบาลตอนนี้เป็นการแก้ไขปัญหาที่เรียกว่าผิดทางเป็นการแก้ไขแบบมึนๆงงๆนะจะไปแก้ที่ปลายจะไปแก้ที่ปลายเหตุนะต้องไปแก้ที่ต้นเหตุนะ ต้นเหตุของมันคือปัญหาเรื่องของความผิดเรื่องของภัยธรรมชาติเป็นกระบวนการแต่มันมีวิธีแก้ในภาคปฏิบัติการนะแต่เขาจะไปแก้ในเรื่องของห้ามเผากรุงเทพมหานครมันจะเผาอะไรนะมันไม่มีอะไรให้เผาไม่เหมือน ต่างจังหวัดมีข้าวนะมีฟางข้าวนะครับมี ข้าวโพดนะมีเห็ดถอบที่เผาก่อน แต่กรุงเทพมหานครเนี่ยพอเจอสภาวะความกดอากาศต่ำขึ้นมาสิ่งที่ตามมาก็คือเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า เกิดขึ้นวิธีการแก้ไม่ยากนะเดี๋ยวไว้ผมทำคลิปอธิบายให้ทราบ นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศนะเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
แผ่นดิน พื้นนี้ให้ชีวิตแก่หมู่เฮา เนิ่นนานยืนยาวมั่นคงและเสรี อยู่กินร่วมกัน ผูกพันเป็นน้องพี่ ช่องว่างไม่เคยมีระหว่างใจไทยเท่ากัน เหนือใต้ กลางอีสานไม่ทิ้งกันเมื่อมีภัย เคยหล่อรวมน้ำใจ หลั่งไหล เป็นสายทาน กำลังจะเหือดหายและกลายเป็นตำนาน หวนคิดถึงวันวานอยากให้มันย้อนกลับมา เมื่อใด จะรักกัน แบ่งปัน และห่วงหา ดังวัน เวลาที่ผ่านมาน้องคนไทย แผ่นดิน พื้นนี้ ให้ชีวิตแก่หมู่เฮา วันนี้คงถึงคราวที่พ้องเราต้องร่วมใจ ปลดแอกความเกลียดชังที่ข้างค้างให้หมดไป จากผืนแผ่นดินไทยและก้าวเดินไปด้วยกัน เมื่อใด จะรักกัน แบ่งปัน และห่วงหา ดังวัน เวลาที่ผ่านมาน้อคนไท แผ่นดิน พื้นนี้ ให้ชีวิตแก่หมู่เฮา วันนี้คงถึงคราวที่พ้องเราต้องร่วมใจ ปลดแอกความเกลียดชังที่ข้างค้างให้หมดไป จากพื้นแผ่นดินไทยแล้วก้าวเดินไปด้วยกัน